ผมต้องอยู่บ้านเช่า บ้านเช่าที่มีแม่ชีอยู่ข้างบ้าน ทุกคืนจะมีเสียงด่าทอโหวกเหวกดังมาจากหลังบ้าน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แกค่อยๆยื่นหัวข้ามกำแพงมามองผมเงียบๆ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อน ตอนนั้นผมเพิ่งย้ายงานจากในเมืองไปทำบริษัทเล็กๆ แถวสมุทรปราการ ด้วยความที่ค่าใช้จ่ายในเมืองมันสูง ผมเลยหาเช่าบ้านเดี่ยวเล็กๆ แถวบางพลีไม่ไกลจากที่ทำงาน สามารถขับรถได้สะดวก ค่าเช่าก็ถูกจนเหลือเชื่อเมื่อเทียบกับสภาพของบ้าน มันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว ปรับปรุงมานิดหน่อย อยู่ในซอยแคบๆ ที่มีบ้านเก่าๆ เรียงกันประมาณ 6-7 หลัง บรรยากาศรวมๆ ค่อนข้างเงียบ ไม่มีอะไรผิดปกติ ข้างบ้านของผมเป็นบ้านไม้หลังเล็กกว่า รั้วเตี้ยๆ ไม้ผุๆ มองเข้าไปเห็นได้เกือบหมดทั้งบ้าน ในวันแรกที่ผมขนของย้ายเข้าไป ผมเห็นแม่ชีแก่ๆคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านข้างๆ แกนั่งนิ่งๆ เหม่อมองไปข้างนอก เหมือนรออะไรสักอย่าง ทั้งวันแกไม่ออกไปไหน ไม่ลุกเดิน ไม่ทำกิจกรรมอะไรเลย เหมือนเป็นแค่เงาติดบ้านมากกว่า ในตอนนั้นผมคิดว่าแกคงอยู่คนเดียว ไม่ได้มีญาติ เลยไม่เคยเห็นใครเข้ามาเยี่ยมแกเลย แต่แปลกที่กลางคืนมันไม่เหมือนตอนกลางวันครับ เรื่องมันเริ่มตั้งแต่คืนแรก หลังเที่ยงคืนไปไม่นาน ผมตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงโวยวายจากข้างบ้าน เสียงแม่ชีด่าโหวกเหวกใส่ใครก็ไม่รู้ เหมือนคุยอยู่กับตัวเอง แต่มีการใช้คำแรงๆตลอด มึงอย่ามายุ่งกับกู กูจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน คืนถัดมาก็ยังดังเหมือนเดิมครับ ด่าซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้น บางคืนก็สวดมนต์เสียงดังๆ บทวนไปวนมา เสียงแบบนี้กลายเป็นกิจวัตรของทุกคืน ผมเริ่มจะชิน แต่ใจก็ยังรู้สึกระแวงนิดๆ ทุกครั้งที่ได้ยิน ในคืนหนึ่งที่ฝนตกพรำๆทั้งคืน เวลาประมาณตี 2 ผมตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำ เดินผ่านหน้าต่างห้องครัว เงามืดข้างบ้านอยู่ในมุมสายตาของผมพอดี พอมองผ่านช่องหน้าต่างออกไป ผมเห็นแม่ชีกำลังกวาดขยะหน้าบ้านของตัวเองอยู่กลางฝน ชุดขาวซีดเปียกปอนไปทั้งตัว แต่แกยังก้มหน้ากวาดขยะไปเรื่อยๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงไม้กวาดลากผ่านพื้นปูนดังเป็นจังหวะชัดในความเงียบ ไม่มีใครควรจะออกมากวาดอะไรในเวลานี้ ผมหยุดมองอยู่พักหนึ่ง แล้วจู่ๆแม่ชีก็หยุดกวาด แกค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ ดวงตาเบิกกว้าง มองตรงมาทางหน้าต่าง ผมกับแกสบตากันชั่ววูบหนึ่ง เท่านั้นแหละครับ ผมรีบหลบหลังผ้าม่านทันที ใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังแข่งกับเสียงของฝน ในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังกลับบ้าน เดินผ่านซอกข้างบ้านแกเหมือนทุกวัน ในมุมแคบๆระหว่างกำแพงบ้าน ผมเห็นหัวแม่ชีค่อยๆโผล่ขึ้นมาช้าๆ ดวงตาแกเบิกกว้าง จ้องนิ่งมาทางผมในเงามืด ไม่มีเสียง ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีการขยับตัวอะไรทั้งสิ้น เหมือนแกยืนรออยู่ตรงนั้นมานานแล้ว เหมือนยืนรอจังหวะที่จะให้ผมรู้ตัวว่าแกอยู่ตรงนั้น ผมรีบเดินหนีเข้าบ้าน ไม่กล้ามองด้วยซ้ำครับ ทุกคืนหลังจากนั้นเสียงเดิมกลับมาอีกเสมอ เสียงด่าทอ เสียงสวด เสียงกวาดขยะกลางดึก เหมือนมันเป็นวงจรที่ไม่มีวันจบสิ้น จนวันหนึ่งผมได้มีโอกาสไปคุยกับร้านซ่อมเฟอร์นิเจอร์ที่ตั้งอยู่ปากซอยหมู่บ้าน ตอนคุยกันกับช่างที่ซ่อมของให้ผมอยู่ ผมเล่าให้เขาฟังว่าบ้านของผมเช่าอยู่ในซอยนี้แหละ บ้านข้างๆมีแม่ชีแก่อยู่คนเดียวชอบทำตัวแปลกๆ ช่างเงียบไปพักหนึ่งแล้วก็พูดออกมาสั้นๆว่า ข้างบ้านน่ะเหรอ หลังนั้นร้างมาตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมใหญ่โน่น ไม่มีใครอยู่มานานแล้ว